สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้เรายังตามติดชีวิตของน้องหลงกับพี่ตะแบกน้อยกันอยู่
นกกระยา
เราได้ถ่ายวีดีโอ พฤติกรรมของสองพี่น้องนี้ไว้ค่อนข้างจะเยอะ เราจึงขอทยอยนำลงให้ท่านผู้ชมได้ สัมผัสความรักของสองพี่น้องกันนี้นะครับ สิ่งที่เรา ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็คือพฤติกรรมความน่ารัก หรือการแสดงออกทางความรักของทั้งคู่นะครับ เหมือนว่าเราจะมีกันและกันเท่านั้น เขาจะจู๋จีกันเหมือนคู่รักมากฮะ ดูลักษณะการแสดงออกของเขานะครับ ทางซ้ายมือนี่คือน้องหลง ขวามือคือพี่ตะแบกน้อยนะครับ ดูเขาไปป้อนดินโป่งให้พี่ชายฮะ มีนักท่องเที่ยวพูดว่าสองตัวนี้เป็นแฟนกันนะครับ เขาเห็นพฤติกรรมลักษณะแบบนั้น เราเองก็ไม่อยากคิดแบบนั้นนะครับ เราคิดว่าเขาน่าจะ แสดงออกทางความรักหรือพฤติกรรมทางสังคมเท่านั้น แต่ดูไปดูมาก็เริ่มชักจะเกิดอุปทานหมู่ เหมือนกับที่นักท่องเที่ยวพูดแล้ว เพราะเขาจู๋จีกันอยู่ถือว่านานมาก แต่เราไม่รู้ว่าเวลาช้างเขาจีบกันเขาจะทำแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เขาแสดงออกทางความรักแบบสัตว์สังคม เหมือนมนุษย์เราดีๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน เราจะเห็นความสัมพันธ์ของสองพี่น้องนี่ฮะ เขาอาจจะไม่มองหญิงแล้วก็ไม่ทิ้งกันอย่างที่ว่าก็ได้นะครับ
นกอะไรถูกต้อง นกกระยา
เพราะเราเจอเขาตามกันอยู่ต้อยๆแบบนี้ สำหรับน้องหลงนี่เราได้ข้อมูลว่าเป็นช้างวัยรุ่นที่น่าจะยังไม่ออกจากโขง แต่นี้มาอยู่กับพี่ตะแบกน้อยแบบนี้ เราก็เลยเรียกว่าน้องหลงกัน ส่วนทางขวามือคือพี่ตะแบก เป็นตะแบกน้อยด้วยนะครับ เราได้ข้อมูลว่าเขาเจอเจอเขาครั้งแรกที่ผาตะแบก ตัวยังเล็กๆอยู่นะครับ งาหักไปหนึ่งข้างนะครับ ตอนนี้ เราเข้าใจว่างาที่หักนี้อาจจะเกิดจาก การต่อสู้ เพราะว่าช้างมักจะชนกันหรือไปรับเขากับไปรับงากับต้นไม้บ่อยๆนะครับ บางทีธาตุอาหารที่ทำให้งาแข็งแรงอาจจะเหลือน้อย เพราะช้างป่ามีปริมาณค่อนข้างจะ เพิ่มมากขึ้นอย่างมากนะครับ นี่คือเขาจู๋จีกันฮะ เราถ่ายภาพต่อเนื่องไม่ได้ตัดต่อใดๆนะครับ เราถ่ายภาพ ยาวๆไปครับในชุดนี้ แล้วก็การเล่นในระดับปกตินะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น พฤติกรรมไปพร้อมๆกันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับนำมาให้ผู้ชมได้ดูอีกครั้งในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ